กันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์หลังจบแมตช์แรกลีก 2 ไปเรียบร้อยแล้ว มาถึงวันนี้ต้องปรบมือให้เพียวๆสาวไทยของเรานะครับ ที่ตอนนี้ทำแต้มรวมแล้วไปถึง 206 แต้ม อยู่อันดับที่ 13 ของผู้เล่นที่ทำแต้มสูงสุดในลีกตุรกี บอกเลยว่าเจ๋งครับ ไม่ธรรมดากับสถิตินี้ มาดูสถิติการทำแต้มของเพียวในแมตช์ที่ทำคะแนนได้สูงกันครับ นัดเจอ PTT ทำ top score ไปถึง 23 แต้ม ก่อนหน้านี้นะครับก็มีนัดที่ 1 ทำไป 22 แต้ม นัดที่ 2 ทำไป 15 แต้ม นัดที่ 5 ทำไป 20 แต้ม นัดที่ 6 ทำไป 16 แต้ม บอกเลยว่าดูจากการทำแต้มแต่ละแมตช์แต่ละนัด ถือว่าทำผลงานได้เยี่ยมมากๆครับ ลองมาดูความเห็นแฟนๆครับว่าอย่างไรกันบ้าง มีแฟนๆ นะครับบอกว่าขอยืนยันคำเดิมเลยนะ บีหลัง 180 เซนในลีกต้นๆของโลกแบบนี้ แฟนคลับเตรียมตัวไว้แล้วว่ายังไงก็จม ปรากฏว่าเดบิวต์เกมแรกก็ top score เลย เพียวเดี๋ยวนี้ใส่แรงทุกลูก บอลแก้ยกสูงจากสนาม บางที 4 เมตร 5 เมตร ก็ฟาดไปทั้งตัว ต่อให้เขารับได้ก็ไม่ได้ตั้งสวยๆ เหมือนนัดแรกๆแล้ว เกมรับเกมรองบอลพุ่งเป็นพุ่ง ชอบนางมากกว่าเดิม ใจเพียวแกร่งมาก ยังไงแอดมินก็ขอเป็นกำลังใจให้สองสาวไทยในลีกตุรกีนะครับ ทั้งบุ๋มบิ๋มและเพียว ขอให้นัดหน้าระเบิดฟอร์มปังๆ คนไทยรอเชียร์อยู่ครับ สู้ๆ